อยู่แบบนั้นเนาะ
ไม่รู้ดิโอ้โหปอบโรเล็กเหล่าตัวหนึ่ง กล้องหน้าเบาเรานี่แหละแหล่นี่มาลอกเราไม่ได้ยึดแล้วนี่
ไอ้ก็มึงไอ้โลกใครแน่ นี่
อ่ะเด้อนี่ ปล่อยแหน่เลยเนาะ อ่ะเด้อเดี๋ยวแหลกก่อนแหลกก่อนแหลกก่อนจ้องก่อนจ้องก่อน
เลยนี่กินเลยเออตรงนี้
อ๋อ อันนั้น
ไอ้จอกกันเล่นะ
จ้องเนาะ
เล่เดี๋ยวจอกกันข้างหลัง
โอ้ยอะไรเลย
เห็นไหมอ่ะ
คนไม่มาเร่งนี่เดี๋ยวนี้
เอาเลย โอ้ยเขาตาย
จ้ะโอ้ลายลึกๆเลยเนาะ ลายมากเร่งนี่เบอร์
ไม่ฟื้นเขาไม่ฟื้นไม่ฟื้น
อ่ะ
กลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อน เอ้ยได้ไหมล่ะนี่ได้ไหมเราจะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บังเลยผมขาดทุนผมขาดทุนนะจริง จริงจริงผมไม่ได้สักบาทก็ไม่ได้เลยจริงไม่ ผมไม่ก็บัง
นั่น
เอาเร็วแต่ถ้าบังไม่เชื่อเลยยาบังไอ้ปักหัวก็ได้ไปทอดเลยว่าคือนาโน่ไหม
ไม่เรา ไม่ต้อง